ชอบใจกันใหญ่บนฟ้าก็มี ไอ้
ที่ไหนไอ้เหี้ยหาไม่เจอไอ้สัตว์
นี่หน้ากูเนี่ย
ยังเห็นแล้ว
ตัวหนึ่ง ยังยัง
อยู่บน อยู่บนเจอละ อยู่นู่น เจอละ เจ็บเจ็บเจ็บ ดึงก่อนละ ก็แตกก็แต่งตัวเหี้ยมีมีตัวข้างบนอีกมีตัวข้างบนอีกมีตัวมีเข้ามาสองตัวข้างบนสองตัว
ขึ้นไปข้างบนกว่าเดิมอีก
ดึงก่อนได้ดึงก่อนดึงก่อน
โอ้โหล่วงพอดีเฮียยิงจังหวะกูหล่นพอดี
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ยเหี้ยควยสัตว์
มาหากูก่อนครับ
เหงาเมื่อใจเธอเหงา
อ้ายิงฉันทำไม
น็อกเหรอ
ใช่ใช่
ชื่อเหี้ย
อยู่ตรงนี้ไปหาพี่แดนไปหาพี่แดนด้านหลัง
เหี้ยอะไรวะแม่งน็อกสองตัวน็อกตัวหนึ่ง
ได้ไง
Nice
น็อกตัวหนึ่งแล้วหมดเลยเหี้ย เฮ้ยระเบิดครับแต่วงบีบนี่ใช่รอมันก่อน
เกาะแตกตัวหนึ่ง
ยิงเพียงได้นะเออ
อ้าวเกาะแตกงี้ก็คงต้องเข้าแล้วแหละ
อยู่หลังหินนี้ก็ตัวอะไรอยู่หลังหินนี้
ไม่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 เดี๋ยวมันต้องวิ่งมาไม่ใช่หรอ
จะเป็นยังไงถ้าฉัน
เข้าเหนือเข้าเหนือมันออกข้างหลังอ่ะ
โอ้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
มีตัวมีตัวอยู่ในรูนี้ตัวหนึ่ง
วิ่งหนีสุดซอยเหรอ ใครนะ
ก็แตกก็แตก
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ข้างในฟิวฟิวอะ ตัวฟิวฟิวอยู่ด้านหลัง
ฆ่าละฆ่าละฆ่าละ
ตาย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 
โอเค แกมีเกาะให้กูไหม
โหคุยเหี้ยไม่
เดี๋ยวตามลงไปเฮ้ยข้างในก็บ้าแล้ว สองตัวอยู่ข้างบน ตามเราด้วย
เอาแม่งเอาเอาเอาดิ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 มันโลแล้ว
โอ้ยเชี่ยกูตกอ้ากูจะขึ้นไงเนี่ย
โอ้ ยเฮีย
กู sorry กูตก
คุยเอ้ยลงมาแล้ว
กูขึ้นไป
มันมันโลตัวหนึ่งโดดโดดไปข้างล่างพี่อัน
หมดเลยหมดเลยหมดเลยอ๋อเพื่อนมันเพิ่งมาทีหลัง
เซนตินุย
เจ็บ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 สวย
มาแล้ว
กอดทองกอดทองกอดทอง
เกาะทองไม่น่ากลัว
ตัวหลังซ้ำก่อนซ้ำก่อนเดี๋ยวมันชุบโล่ท้องป่ะ
โอเค
อยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่ะกูละไอสัตว์มาเลย
ไม่ทองไม่ทอง
ไว้ มาแล้ว เอาให้โอกาสกูแล้วไอ้สัตว์
ฮ่าฮ่า
เปิดได้โว้ซองกูมาเลย อะไรอะไร โอ้ยเฮียหนีไอ้สัตว์พ่อตาย
โอ้ยไปไกลๆไปไกลนู่นเลย
ว้าว
สวย
ได้เลย จีจี ไอ้วันนี้ฟอร์มเรามาดีจังวะ เมื่อวานเราแตกทั้งคืนเลย <laughs> ว่าเราจัดวันนี้จัดจ้านจัดจ้าน ฟอร์มจัดจ้าน
โหมึงดู damage กับ kill กูก่อนไอ้เหี้ยกูเพิ่งมาเพิ่งมาได้ปืนตอนตอนท้ายเกม
ตอนท้ายเกม
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ขอร้อง เออ
ก็ขอไปอะให้ก็ขอไป
สี่นัดไอ้สัตว์เอ้ยมีคนมีคนข้างนอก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 
ก็แตกก็แตก ไอ้สองตัวสองตัวไอ้เชี่ยติดประตู
ไอ้เหี้ยประตูสัตว์พวกมีทาง เกิดเป็นประตูได้ยังขวางโลกอีกลูก เจ็บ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 
ไหนไหนไหน
ปล่อยมันปล่อย หมดแล้วกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ยกระสุนหมดแล้ว
เย็ดแม่กระสุนกูหมด
ดอยเกาะก่อนนะ
เอาแตก
เย็ดแม่ตรงหน้ากูเลย เย็ดแม่เห็นกูไหมเนี่ย
ข้างในดึงเกาะอยู่ไอ้เหี้ย หลบมาแล้ว
หนึ่ง เย็ดแม่ไม่มีทาง มึงใครเนี่ยขอบคุณ
โดดข้างหลังโดดเข้ามาแล้วพี่แทนตรงนี้
เดี๋ยวกูกำลังไป เห็นละ หลังหิน ไอ้
อ่าไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลังอีกข้างหลังอีก
มามามาตรงหินก่อน
มีเสียงยิงข้างหลังอะ
ได้ได้ใช่ใช่โอ้แม่งเลยแล้วกัน
มาละมาละมาละ
เดี๋ยวกูจะกดคิวนะครับ ตรงนี้ อย่าอยู่ แม่งเอ้ยกูต้องมาเจอไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
โอ้โหถามจริงๆ
จะล้มแล้วจะล้มแล้วโอ้ยเหี้ย โดนจากแถวๆเนี้ย
ข้างล่างเข้า
กูยิงล้มตัวหนึ่งยิงล้มตัวหนึ่งสอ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 งฮิวก่อนได้มึงฮิวก่อนได้เดี๋ยวกูดูให้
มาตรงแล้วปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้ว
อ่า กูไม่มีกูไม่มีคิวกูไม่มีคิว
มามา สวยครับตัวสุดท้าย ปลาจากตรงนู้นแลมพาร์ด
เจอละ เอาแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ตรงนี้
ไม่มีของ เวงเวงเวง มาไอ้สัตว์
ทางนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก็แตกก็แตกก็แตกสวย
อยู่ไม่ได้แล้ว
มันเจ็บมากโอ้โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เกาะทองเฮีย นี่นะ
ที่อื่นที่อื่นมา
โอเคเดี๋ยวผมค้ำฝั่งนี้ให้ มันมารับเพื่อนเอง ด้านบน
สองตัวตีหนึ่งตีหนึ่ง ว้าว
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โว้ยเอ้ยตีหนึ่ง
ตรงนี้พี่ โอ้โหเหี้ยไม่มีกระสุนเฮฟวี่เลย
แม่งหาตัวไม่เจอปีนข้างบนนี่เอง อ่ามันอะไรกันวะเนี่ยเกมเนี้ย what the fuck มาก
ลงลังสุดๆ
เออลงลังสัตว์
You are the Apex Champions.
ไม่ต้องหลบไม่ต้องพักตรงนี้
โอเคครับ ลิงก์กลับมา
ให้มาช่วยแล้วไอ้สัตว์ใจเย็น เจ็บสิบหกไอ้เหี้ยมีข้างบนอีก อะไรเหี้ยอะไรของเนี่ย ก่อแตกก่อแตกหนึ่งตัวก่อแตกหนึ่งตัวข้างบน แตกเอาตัวไหนให้ได้นะเอาข้างบนก่อน
ล้มละ
สวย
เฮ้ยเฮียเป้าอันนึงเป้าบังหัว
ตรงนี้
กำลังไปกำลังอ้อมกำลังอ้อม
เดี๋ยวจากข้างล่าง
เข้าหลังต้นเข้าหลังเลยเข้าหลังเลย
กอแตกกอแตกที่กอแตก
เฮ้ย ก่อแตกก่อแตกก่อแตกคนละซอนก่อแตก โอ้โหเฮียอีกตีหนึ่งมาไอ้สัตว์ขอร้องพ่อมึงตาย ไปเลยพี่แทน
อืม ให้ไปไหน
พี่แทนอีกที่หนึ่งออกมา
อ่าอ่าเดี๋ยวกูคำให้
ฮิวกัน มันอยู่บนหัวกูครับ
ตัวปลอม
กอดทองกอดทองกอดแตกกอดทองแตกกอดทองแตกกอดทองแตกโอ้โหเฮียจะไผ่กูตายสัตว์เอ้ยเฮียมันคือคิดว่าตรงนี้เหรอวะ
กอท้องแตกกอท้องแตกมาร์ค
โอ้ยเกมเฮียเนี่ย
Need to recharge my shield.
ตรงนี้พี่แอน โอ้แล้วเฮียอีกที่หนึ่งมาไอ้สัตว์ พี่แอนอีกที่หนึ่งมา กูเล่นแรงอยู่ปะเนี่ยไอ้เฮีย แรงแล้วอ่ะ
ยิงลงไม่โดน เย็ดแม่ อีกตัวหนึ่งช่วยพี่แทนหน่อยอยู่หลังมึง
เจ็บมากเจ็บมากมันจะตายมันจะตายเลย ออกออกออกนี่มาแล้วไปตามหาเลย
เอ้ยมีมาเพิ่ม
เจอแล้ว
ไอ้
ฮอปมันชุบฮอปมันชุบมันชุบมันชุบมันมีคนชุบ ตีเดินมีคนชุบไม่รู้ใครอ่ะลองถีบเข้าไปดู เออ สวย
I've made my choice.
โอ้โหไม่โดนแต่ว่าอีเสือไม่โดน ว้า
บอกเลยนะช็อตไอไอ
ไอ้เหี้ยแม่ง เล่นกูนึกว่ากูเล่นแรงไอ้สัตว์
ช็อตที่ช็อตที่กูเห็นมึง warp แล้วแล้วแล้วเน็ตกูหลุดอ่ะกูคิดได้คำเดียวว่าย้าย
You are the Apex Champions.
ย้ายเท่านั้นไอ้เหี้ย
มันมันรู้ว่าไอ้เหี้ยไหนเหี้ยนี่ก็ย้ายแล้วเอาแม่งกันหน่อยเว้ย
เออไอ้เหี้ยกำลังกำลังแบบกำลังบวกเลยไอ้เหี้ยกำลังแบบโอ้ย
โอ้โห
เย็ด
เหี้ย
เย็ดแม่สามพันไอ้เหี้ย
แม่ damage สามพัน
นี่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 
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เหี้ยแม่งเหมือนซอมบี้เลย
สองตัวสองตัว ตัวหนึ่งมันโลมันหนีไปแล้วเหลือตัวเดียว เอ้ยอันนี้อีกคนหนึ่งว่ะ
อ้าวแชมป์กูหน่อยอ่ะแชมป์
อ่าเอาแชมป์เหยียบไฟแล้ว ตีนไฟแล้วเฮีย
เจ็บห้าห้า
แป๊บนึง ฮิวอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้ตีหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตายเหรอ
กูยิงเลทแล้วกูซ้ำไปเลยอะแต่ตัวทางมึงกูไม่รู้
อยู่ลงไปตรงนี้ อ่ะ เออ
หมดเลยหมดเลย
Last member's down.
อ่า ไอ ซี ไอ ซี sniper elite มาแล้วครับเฮ้ยมีคนแง้นๆมาตรงนี้ เทน เจ็บอะเจ็บ
ก็แตก
กูว่าเจ็บ
Enemy down. Another enemy downed. Reloading.
เออออกเลยปะ
ไม่อยู่อะ
รีโวล เล่นปะ
เออ
ชอบใจกันใหญ่เจอกันครับกดไป
ว้าวก่อนทอง น็อกหนึ่ง โอ้ยเผาเผาเผากูเผาเผา
บนหัวเรา
ถามจริง อ่ะ ไอ้เหี้ยกำลังคุยกันอยู่ดีแม่งตายหาเลย
ตอนนี้ไป
เออมีไปบนหัว วี ที เอส สองสามตัวไปแล้วเฮียไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ยใครเนี่ย
อ่ะ
เลดก็แตก
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นควอด ถ้ามันคนละที่
ไอ้สัตว์ กูก็วิ่งผ่านมาดีๆไม่เห็น
ก็แตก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 
บางโลบางโลครับ โลมันก็ไม่มีอ่ะ อ้าวมันยังโดนอีกคนละตี้อีกเหรอเนี่ย
มันมันยิงกันเองมันยิงกันเองเหลือตัวเดียวแล้วอยู่กู
ลง
Nice one <laughs> วู้
<laughs>
ล้มอย่างมีคุณภาพ
เกาะ เกาะม่วงมันชุบไม่ได้เหรอนะกะกะ
สวัสดีครับรอน
You are the Apex Champions.